มันแดงนี่กันหรือว่ามันลมพิษสูพิษทาง
งัวลมค่ะพี่น้องค่ะ
ร่วมพิชามันก็เลย
เขาเอิ้นว่าง่วนน่ะมันล่ม
เดี๋ยว
ลมตั้งแต่เมื่อ
ดันไว้
ทำนั่น
คืน
ดันไว้ดันไว้ดันไว้
ก็ปล่อยเลย
โอ้ยโยม
ดันไว้
ดันไว้เพื่อสิ
โยมมาได้มั้ง
มันบ่มีแรง
เออเออเดี๋ยวมันดันไว้ดันไว้ก่อนดันไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นะพี่เอามาออก
เออ
ย่าเดี๋ยวขอไปอยู่กับน้องอุ้มนะ
ออกจาก เสานี่ก่อนเอาไม่เอาพี่ดึงมาพี่เลยเอา
เอาไปดึง
หนึ่ง
หลากออกคนหลายอยู่ดอก
ไป
ขึ้นดึงคุณ
ขานั้นน่ะ
ถือไปถือไป
ไป
เออนั่นแหละ
หนึ่งสองเออมันมาสิมันวิดเสา
เออไปอยู่เอา
ไอ้ที่มัน
เอา
มัน
หนึ่ง
พลิกพลิก
ขา
สอง
หนึ่ง
นะเอาหนึ่งสองสาม
สาม
ระวังเด้อมันเตะมันเตะ
เอ อ
ขา
เอาเด้อ
เอา
คนแล้วบัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาเนี่ย
นี่พิสูจน์เลยเนี่ยมันลมพิทาง
กีฬาดึงเสือกไว้น้ำดึงเสือกไว้ฝุ่นน้ำ
เสื้อกะสันๆเองแล้วบ่ได้ของในหยังหั่น
เฮ้ยงัวคอยงัวน้อยๆเอง
เอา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 มานั่งก่อนได้ไหม
เอาว่าเอาดันเอาดันเอาดันหน้า
มันลมปุ๊บลมแกเดจังสิ
เอานั่งเอานั่งไป
ให้มันเป็นตรงซี่ก่อนนะเอา
เออ
เออนั่ง
เอาหน้ากันมาเด้อ
ให้มันคุกเข่าซะก่อน
เออนั่ง
สองหนึ่งไป
ไป เอ็นพี่ก่อน
เออให้พี่เออเออ
เออ เอาเอาเอา
อืมเดี๋ยว
เออมันได้ท่ามันมันก็ลุกซั่นตั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออให้มันได้อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงซี่ก่อน
นี่ก่อน
มันอยู่นี่พักก่อน
พักก่อน
พักก่อน
พักพักพักให้มันให้มัน
มันลมพิสูจน์จังหวะเนี่ย
เออ
ให้มันได้ตั้งหลักก่อน
เนี่ยเอาเพื่องมาจังสิเนี่ยมันมันยางไปยางมาพิสูจน์ลมลุกมาขึ้นเลยเลย
เดี๋ยวมาลูก
เออนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวมันน้ำหนักมันหลาย
นี่
เนี่ยนี่
มันถูกถูกธรรมชาติมันแล้วไป
เอากินน้ำบ่
เออ
เออ
หมูกินน้ำบ่เป็นน้ำ
บ่กิน
จะ
สามขัน
เด้อ
สิลมจะมันลมตอนใดบ่นี่
คุณไปเปิดเยอะๆให้มันเลย
เอาอันนี้ให้เพิ่นเอายามาฉีดนี่มันแหน่
อืม
ให้เบิ่งแต่โดนแล้วนี่เดือนกว่าดินี่
โอ้ยพันนี่ต้องรักษามันดีๆเพราะ
กูพี่ไอ้นี่มันไอ้มันไอ้
ชาลีสิเลย
เออ ให้มันได้นั่งจั่งซี้แหน่เว้ย
นี่มัน ฮะ
ว่างั้นมันนอนหลาบโพด
มันนอนขี่ได้หยังต่อบ่แม่นได้เลี้ยง
มันล่มพิสูจน์อยู่
มันล้มผิดสูตรมันบ่ได้ป่วยเด้องัวบ่ได้ป่วยเดะ
กว่าแล้วดิตามข่อยซ่อมเบิ่ง ป่วย
ของคอยจังซี่ล่ะงัวน้อยเองแต่มันลมพิสูจน์มันไปบ่
อันมันป่วยมันต้องนอนซมอันนี้มัน
ป่วย
ได้จังซี่
อืม
บ่ป่วยเนี่ยป่วยแต่โดนเพราะหยังตามข่อย
จะเดินจะ
มันเสียหลักอ่ะ
ครับ
มันเสียหลักล้มเฉยๆ
วันนี้มันไปบ่ได้เลยเลย
มันนอนมันบ่ลุกเลยเด้ขี่อันนี้
โอ้แม่งหลายมันบ่ยามันติดแม่งเลยนี่ไหม
จะโดนเหรอเด้ นี่
ไม่รู้แต่หนูยังไม่สนใจวัวเขาเลย
พ่นในในบ่นี่เลยนี่
ตามข่อย ตามข่อยซ่อมเบิ่งเป็นเดือนเลยไง
พักก่อน
อืมมันถอนหายใจแล้ว
นี่
เออนั่นแหละ
เออปกติแล้วเด้อมานี่
มันหายใจ
โอ้ย
มันลงไปบัดนี้มันบ่มีทางสิได้บัดนี้
เออ มันถอนหายใจแล้ว
ถ้า
มัน
บอกอย่าให้
ลม
ถ้า
มันไปนั่นอีกนะ
ผิดทาง
ถ้านอนนี่ลุกขึ้นยาก
เดี๋ยวมันก็ลุกแล้ว เอา มันลมผิดทาง
เดี๋ยวสุดท้ายมัน
เป็นเดือนแล้วเด้นี่
ให้มันตั้งหลักก่อน
เองเลย
นี่
อืมมันตั้งหลักก่อน
ให้ให้เพิ่นเอายามาฉีดนี่นี่เนี่ยลูกมัน
เอาน้ำบางอย่างน้ำให้มันกินเลยนะ
นี่เกินหม้อบ่
นั่นเด้ในคุนั่น
หืม
หม้อบ่
โอ้ยน้ำสกปรก
เอ๊ะ
ในคุกก็มีแต่พวกพี่ไปเปิดมาลูกมีบ่
เปลี่ยนน้ำใหม่
บ่เห็น
ในถังน่ะ
เห็นโดนแล้ว
มีอยู่เดี๋ยวเอาเอาตักมาไหม
เออตักมาเอามาเลยบ่ลืมให้เอาเอา.